แล้วคลิปนี้ครับกูจะพาไปดูครับประตูที่ออกมาโดนใบแดงนี่ครับนิกโป๊ปเกิดขึ้นก่อน ออกมาแล้วไงต่อมงบอลไม่โดนลวกขวาบอลแม่งเลยโมซาร่าจัดการครับใบแดงมา จังหวะนี้ครับโดนไปแล้ว และจังหวะนี้ครับเพิ่งเกิดมาฤดูก่อนครับ โอ้โหหอยลุนครับจะแตะบอลหนีเอมี่มาร์ติเนสออกมาชนปังเรียบร้อยครับ ใบแดงเพื่อนหายไปไหนหมด มาเราดูคลิปนี้กันต่อบอลไม่ถึงมือทีหยิบเอื้อมมาก่อนแม่งเลยนี่ครับ เรียบร้อยครับข้างสนามโวยวายและใบแดงมาตามติดๆมาดูกันครับกับช็อตต่อไปครับ ยังอยู่อิตาลีครับนี่ครับไมเมยองออกมาเพื่อมง สุดท้ายเอาเข่าให้เต็มแดกเต็มปากเรียบร้อยครับนั่นครับ ออกมามงไม่ว่าครับ เอาเข่ามาแทงหน้าเขาใบแดงตามมาและลูกนี้ครับ นี่ครับรอนซิกเลอร์นะครับโดนยิงประตูแล้วยังไงต่อ โมโหครับ ต่อยไข่กองหน้าฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยครับ ใบแดงครับล้มไปจังหวะนี้ต่อยไข่แม่